สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ชมความน่ารักน้องทีเคหลานชายตั๊กมยุรา แก้มป่องหน้าตี๋เวอร์ น้องทีเคทีทัศน์วัยสี่เดือน หลานชายสุดที่รักของคุณยายตั๊กมยุรา ช่างน่ารักน่าชังจริงๆ โดยน้ำตาลได้โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าหนูอยากขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ เห็นและได้อ่านทุกข้อความแล้วค่ะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูตี๋น้อยนะครับ รักทุกคนมากๆ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ มีความสุขมากๆค่ะตอนนี้